วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับมีเรื่องราวความเคลื่อนไหว ของคนคนหนึ่งนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับ การขับเคลื่อน การอนุรักษ์ทรัพยากร ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ในพื้นที่สงขลา พัทลุงนะครับ ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการส่งเสริมการท่องเที่ยว เกาะหนูเกาะแมวนะครับจุดประกายส่งเสริมท่องเที่ยวเกาะหนูเกาะแมวที่สงขลานะครับจนเป็นข่าวก็เรียกว่าเลื่องลือไปทั่ว กลายเป็นเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของสงขลาที่เกาะหนูเกาะแมว ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับผลักดันชุมชนช่วยเหลือชุมชนนะครับ รวมไปถึงการ พัฒนา สร้างแหล่งตกปลาใหม่ของจังหวัดสงขลา นี่เป็นการทำงานของคนคนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจทีเดียวนะครับอาจารย์สายัณห์ ทองศรี อาจารย์สายัณห์ ทองศรีเป็นใครนะครับที่ ลงมาทำกิจกรรมทั้งหมดนี้ที่ผมเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังเนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะครับทำไมจึงลงมาทำกิจกรรมเหล่านี้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็เห็นผลงานได้เป็นรูปธรรมนะครับทั้งในฝั่งของจังหวัดสงขลาเชื่อมโยงไปถึงจังหวัดพัทลุงนะครับไปคุยกับอาจารย์สายัณห์ ทองศรีนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิชาครับ
ครับอาจารย์ แนะนำตัวเองสักนิดนะครับ อาจารย์อย่าเปิดวิทยุนะครับ อาจารย์ แนะนำตัวเองสักนิดท่านผู้ฟังจะได้ รู้จักว่าอาจารย์เป็นใครมาจากไหน แล้วมาทำกิจกรรมดีๆนี้เนี่ยได้อย่างไรเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีคุณวิชาญนะครับแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ผมดร.สายัณห์ ทองศรีนะครับ ซึ่ง เป็นนักวิชาการอิสระตอนนี้แล้วก็ดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมของมาตรา 12 ของ กระทรวงทรัพยากรของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ ซึ่ง ต้องขอบคุณวันนี้ต้องขอบคุณพี่วิชาญที่ให้เกียรติเชิญมาคุยในรายการนะครับ จริงแล้ว ผมเนี่ยทำงานขับเคลื่อนการอนุรักษ์และฟื้นฟูมาตั้งแต่ปี 2558 นะครับโดยเฉพาะในงานวิจัยด้านปริญญาเอกนะครับ แล้วก็เริ่ม ไปเรียนรู้ที่หัวเขาโดยเฉพาะที่ธนาคารปูหัวเขาของลุงนันป้าต้อยครับ แล้วก็ที่ชำนาญเนี่ยถือว่าเป็นผู้ให้ความรู้ในการเพาะฟักลูกปู เพื่อนำความรู้ต่างๆเนี่ยไปขับเคลื่อนในการกิจกรรมด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูครับ และก็ตลอด6
ครับ
ปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี 2558 เนี่ย เรายังทำงานแทบทุกวันในการดูแลทะเลดูแลทรัพยากรหน้าบ้าน เพื่อให้ชุมชนเนี่ยได้รักและหวงแหนทะเล ซึ่งถือว่าทะเลนี่เป็นแหล่งรายได้เดียวนะครับของบางชุมชนที่ไม่มีที่ทำกินอื่น นอกจากการใช้ประโยชน์จากทะเลจริงๆเนี่ยดังนั้นทะเลจึงเป็นแหล่งรายได้หลักของชุมชน ทะเลเป็นทรัพยากรร่วมของพวกเรานะครับทุกคนและทุกคนนี้ สามารถใช้ประโยชน์ได้ดังนั้นเนี่ยในการทำงานวิจัยทำให้เราได้รับรู้ปัญหาของชุมชนจากวันที่เราเริ่มทำงานนะครับวิจัยจนถึงวันเนี้ย จากงานวิจัยจากหน้าบ้านใครหน้าบ้านมันเนี่ยช่วยกันดูแล โดยเฉพาะการให้ชุมชนมีเขตอนุรักษ์ทรัพยากรหน้าบ้าน มีการวางสางกอบ้านปลามีกฎกติกาชุมชน และก็ต่อยอดสู่การสร้างธนาคารสัตว์น้ำเนี่ยโดยเฉพาะในอ่าวไทยเนี่ยเรามีธนาคารปู ส่วนในพื้นที่ทะเลสาบนะครับ เรามีธนาคารกุ้งก้ามกรามในพื้นที่ของเกาะใหญ่ ในพื้นที่ของพัทลุงที่เกาะหมากในพื้นที่ของเขาชัยสน แล้วก็พื้นที่ที่เราเข้าไปทำงานเนี่ยเราไปขับเคลื่อนเนี่ย ปัญหาได้ถูกแก้ไข ทรัพยากรในพื้นที่ดีขึ้นสมบูรณ์มากขึ้น แต่พื้นที่ที่เกิดใหม่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ใกล้เคียงที่เห็นว่า เมื่อข้างบ้านทำเนี่ย ประสบความสำเร็จแล้วอยากทำด้วยเนี่ยแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรเนี่ยเราจึงมีหน้าที่ ที่ถูกมอบหมายโดยธรรมชาติที่จะเข้าไปช่วยในการขับเคลื่อนกิจกรรมให้กลุ่ม ในกระบวนการต่างๆนะครับ
ครับ
จากวันที่เราเริ่มครับ
ดู
อาจารย์
ผมติดตามดูการทำงานของอาจารย์สายัณเนี่ยนะครับ เป็นนักวิชาการที่ ทำงานกับชุมชน ได้เป็นหนึ่งเดียว ทำงานต่อเนื่องแล้วดู การทำงานวิชาการของอาจารย์สายัณเนี่ยเป็นงานวิจัยที่ชาวบ้านใช้ประโยชน์ได้เลยเป็นงานวิจัยที่กินได้เป็นงานวิจัยที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่งานวิจัยที่เก็บขึ้นหิ้งนะครับเข้าไปเก็บไว้ไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่มันนำมาใช้ได้จริงๆเนี่ยอาจารย์ ยึดหลักคิดในการทำงานวิจัยกับชุมชนอย่างไรบ้างครับอาจารย์
คือสิ่งที่ คือในฐานะที่เป็นนักวิจัยปัจจุบันนะครับก่อนหน้านี้ เรา ในก่อนที่เราจะเป็นนักวิจัยเนี่ยเรา คำสบประมาทที่ชุมชนพูดเสมอว่านักวิชาการเนี่ยเวลางานวิจัยเสร็จนะครับ มันก็กลับแล้วก็ปิดโครงการเสร็จชุมชนไม่ได้อะไรเลย ชุมชนยังอยู่เหมือนเดิมนักวิจัยได้ตังค์ ผมเคยรู้สึกอย่างนี้ฮะสมัยที่ยังไม่เรียนปริญญาเอกและหลังจากที่เราเรียนเนี่ยผมมีตั้งปณิธานไว้ว่า ถ้าตัวเองทำนะครับถ้าตัวเองเป็นนักวิจัยเนี่ยเป็นนักวิชาการเนี่ย ผมจะไม่ทำอย่างนั้นและผมจะไม่เป็นเช่นนั้น ปัญหาที่เราศึกษายังไม่ได้แก้ไขเนี่ย ได้อย่างเสร็จสรรพ ดังนั้นผมทิ้งชุมชนไม่ได้ทุกวันนี้ผมยังต้องทำงานและก็ลงมือทำอย่างต่อเนื่องครับนั่นเป็นสิ่งที่อยู่ในใจว่า
ครับ
เหมือนที่พี่บรรจงในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ของพวกเราบอกครับ ปัญหาของชุมชนเนี่ย เรารู้เราทิ้งเขาไม่ได้เพราะงั้นเราต้องทำเพื่อจะแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างต่อเนื่องครับ
ครับ เห็นภาพหนึ่งในปัจจุบันเนี่ยการทำงานชุมชนของอาจารย์สายัณนะครับที่สงขลาหรือว่าที่พัทลุงก็ตามเนี่ย มุมหนึ่งเนี่ยที่สำคัญด้วยนะครับอาจารย์สายัณพาไปเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว ชุมชนอาจารย์ไปพัฒนาชวนชาวบ้านมาพัฒนาแล้วสร้างชุมชนเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปด้วยอาจารย์คิดอะไรอย่างไรเรื่องชุมชนท่องเที่ยวทางทะเลชุมชนท่องเที่ยวชายฝั่งหรือว่าชุมชนท่องเที่ยวในทะเลชายฝั่งที่อาจารย์ทำอยู่ในปัจจุบันนะครับ
มันลักษณะของการท่องเที่ยวมันมีอยู่2ประเด็นนะครับโดยเฉพาะชุมชนชายฝั่งที่ทำเรื่องอนุรักษ์นะครับ เราพยายามส่งเสริมให้ชุมชนที่มีความเข้มแข็งในการทำอนุรักษ์เนี่ยมันต้องกินได้แล้วก็ทำอนุรักษ์ต้องมีรายได้ครับ เพราะสิ่งที่ผมย้ำเสมอว่านักอนุรักษ์นะครับ ทำด้วยจิตอาสาเนี่ยถ้าท้องเขาไม่อิ่มเดินไม่ได้ เพราะงั้นเราจะส่งเสริมยังไงให้เขามีรายได้เสริมนอกจากอาชีพประมงเนี่ยต้องยอมรับว่าทะเลมันกว้าง การทำประมงบางครั้งมันไม่ได้หมายถึงว่าค่าน้ำมันเขาไม่คุ้มนะครับถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยแต่การทำท่องเที่ยวเนี่ยปรับยังไงก็ได้ให้การประมงเนี่ยสู่การท่องเที่ยวที่จะสร้างรายได้เสริม เปลี่ยนจากรายได้เสริมเป็นรายได้หลักนะครับอันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งโดยเฉพาะตอนนี้เราส่งเสริมโดยเฉพาะคนตกปลาเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นกลุ่มใหญ่มากในสงขลาเพราะงั้นเนี่ยถ้าเขาไม่มีหมายตกปลาแล้วก็นักนกตกปลาใช้บริการเนี่ยเรือประมงของชาวบ้านนะฮะจะมีรายได้หลักเลย และส่วนที่สองเนี่ยการ มาตรการที่ผมทำก็คือมาตรการที่จะทำเรื่องของหนูของแมวครับ ที่ทำจนตอนนี้มันเห็นผลว่ามันชัดเจนรายได้ของชุมชนที่อยู่ใกล้โดยเฉพาะบ้านเลหัวเขาต่างๆข้าวเส้นเนี่ย ได้ประโยชน์จากพวกนี้แต่ประเด็นเรื่องการทำมาตรการของท่องเที่ยวเนี่ยผมพยายามทำสอดคล้องก็คือเรื่องมาตรการขยะนะครับในพื้นที่หัวเขาไม่ว่าจะเป็นที่ข้าวเส้นเนี่ย เรื่องความสะอาดของชุมชน ผมเน้นหนักเสมอว่าถ้าบ้านคุณไม่สะอาดเนี่ยเราไม่สามารถเปิดรับให้คนมาเที่ยวบ้านคุณได้เพราะงั้นเนี่ยมันเป็นกุศโลบายที่พยายามขับเคลื่อนคู่กัน เรื่องความสะอาดเรื่องขยะทะเลกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับทะเลทั้งหมดนะครับอันนั้นเป็นประเด็นที่เราขับเคลื่อนแล้วก็ อีกสำคัญหนึ่งก็คือการ เรือประมงเนี่ยเราพยายามผลักดันโดยเฉพาะ กรมเจ้าท่ากรมประมงให้เกียรติในการให้ผมเนี่ยรวบรวมเรือประมงที่จะทำท่องเที่ยวเนี่ยจดทะเบียนให้ถูกต้องเพราะการทำท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อไหร่ที่นักท่องเที่ยวไม่มีความปลอดภัยนะครับ เป็นอันตรายมากเพราะงั้นการจดทะเบียนให้ถูกต้องเนี่ยพยายามทำ เปิดโอกาสให้เหมือนที่เราทำเหมือนที่ขนอมนะครับของโลมาเนี่ยมันต้องทำควบคู่กันคือประมงและท่องเที่ยว เชิงนิเวศซึ่งถ้าเราลักษณะของประมงถ้าเราทำประมงอย่างเดียวเนี่ยสงขลาเราไม่คุ้ม มันไม่เหมือนอันดามันครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าทำควบคู่กันรายได้ของชาวประมงเนี่ยจะเกิดขึ้นทำให้เขามีพลังที่จะเดินเรื่องกิจกรรมอื่นต่อโดยเฉพาะเรื่องอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์ครับ
ครับอาจารย์ครับ สงขลาเนี่ยปัญหาขยะถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ขยะทะเลขยะชุมชนกรณีที่หัวเขาแดงกรณีที่เก้าเส้งนะครับเรื่องของปัญหาน้ำเสียด้วยที่เก้าเส้งเนี่ยอาจารย์สองปัญหานี้เนี่ยสองพื้นที่นี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็หมักหมมมานานนะครับมีการคัดค้านมีการต่อต้านกันมาตลอดเรื่องของการบุกรุกสถานที่เพิ่มเติมบ้างอะไรต่ออะไรมากมายที่เข้ามาเชื่อมโยงเนี่ย อาจารย์จะ เข้าไป คลี่คลายจะเข้าไปทำงานเพื่อแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ
ประเด็นแรกก็คือเรื่องขยะที่ข้าวเส้งนะครับ ข้าวเส้งเนี่ยถือว่าเป็นชุมชนแรกที่ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยให้ผมก็คือเลือกพื้นที่ที่จะวางทุ่นดักขยะ เราทำมาตั้งแต่ปี 2562 ครับจนปัจจุบันเนี่ย ปัญหาของข้าวเส้งเนี่ยที่พบก็คือเมื่อคลองปากคลองสำโรงปิดจากตะกอนทรายเนี่ยปัญหาน้ำเสียตามมาปัญหาขยะตามมาปัญหาสุขภาพตามมาแล้วก็เรือประมงโดยเฉพาะเรือประมงนะครับ ที่เวลามีคลื่นลมไม่สามารถหลบคลื่นลมได้นั่นเป็นปัญหาพ่วงที่เกิดจากการติดปากร่อง ขยะเนี่ยชุมชนเรามีการแบ่งแยก การจัดการขยะในชุมชนเนี่ยได้คนดูแลก็เรื่องนี้ขึ้นมากครับก็จะมีคนมีชุมชนที่ดูแลเรื่องขยะ และก็อีกจุดหนึ่งของบ้านเลเนี่ย ต้องยอมรับว่าชุมชนชายฝั่งนะครับชุมชนประมงที่อยู่ชายฝั่งเนี่ยวัฒนธรรมเดิมคือทิ้งขยะลงทะเลเพราะเวลาทิ้งไปเนี่ยมันไปอยู่บ้านเพื่อน การทำมาตรการที่ผ่านมาในของหัวเขาก็แล้วแต่ของข้าวเส้นก็แล้วแต่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เราต้องใช้เวลาใช้กระบวนการเพราะงั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราพยายามทำเราพยายามปรับแล้วก็มีกุศโลบายต่างๆที่จะทำให้เขาดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะที่จะส่งผลกระทบต่อชุมชนต่อทะเลต่อสัตว์ทะเลต่างๆเนี่ยเป็นประเด็นที่เราต้องขับเคลื่อนครับแต่ต้องใช้เวลาแค่นั้นเองคุณวิชาญครับมันไม่ง่ายครับแล้วการเปลี่ยนพฤติกรรมคนเด็กได้แต่ผู้ใหญ่เนี่ยยากครับ
ครับ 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 ที่เก้าเส้งเนี่ยอาจารย์บอกว่า ธรรมชาติ ปิดเปิดกั้น ปากคลองสำโรงปากคลองเข้าเส้งเนี่ยมันเลยก่อให้เกิดปัญหาน้ำเสียก่อให้เกิดปัญหามากมายเนี่ย มุมนี้ในมุมของนักวิชาการจะแก้ปัญหาอย่างไรให้มันยั่งยืนครับพอถึงฤดูฝนจะได้ไม่มีน้ำเสียออกมาเหมือนที่เป็นภาพข่าวนะครับดังไปทั่วประเทศจากคลองสำโรงเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรในปีต่อไปครับ
ตอนนี้ของต้องยอมรับว่าตอนนี้เรามีแผนงานที่เราเดินเมื่อก่อนเนี่ยปัญหาของคลองสำโรงที่เราขับเคลื่อนมาครับ เขารูปช้างคือคลองสำโรงมันแบ่งแยกสองพื้นที่คือเขารูปช้างกับอำเภอเมือง และที่ผ่านมาเราต้องยอมรับจริงๆว่าการทำงานเนี่ยเทศบาลนครทำงานอยู่ข้างเดียวฝั่งเขารูปช้างเนี่ยไม่ได้ประสานกันต่างคนต่างไม่ดูแลกันจึงเป็นปัญหาครับแต่ตอนเนี้ย เรามีแผนงานที่เราจะเดินควบคู่กันทั้งสอง พื้นที่ทั้งสองเทศบาลเนี่ยทั้งอำเภอเมืองและเขารูปช้างในการขับเคลื่อนกิจกรรมเรื่องแก้ปัญหาคลองสำโรงทั้งระบบเลยครับ ตอนนี้เรามีการวางแผนแล้วระดมพลังกันที่จะเดินขับเคลื่อนทีละหน่อยแต่ปัญหา วันก่อนเรื่องน้ำเสียที่บอกว่าที่มีภาพครับ อันนั้นเป็นจำเป็นที่เราต้องทำจริงๆเราต้องแก้ไขเพราะปัญหาช่วงมรสุมเนี่ยถ้าไม่เปิดปากร่องนะครับ ปัญหาคือน้ำท่วมโดยเฉพาะชุมชนข้าวเส้นที่เป็นต้นน้ำนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือลมมรสุมเนี่ยคือ ภาพที่เห็นผมก็สะท้อนให้เห็นแล้วว่าภาพเนี่ยเวลา ที่เห็นคือภาพมันนิ่งน้ำมันนิ่งพอน้ำนิ่งเนี่ยความเค็มกับน้ำเค็มกับน้ำจืดนะครับบริบททั่วไปเนี่ยความเค็มมันหนาแน่นมากกว่าเวลาน้ำจืดลงไปเนี่ยมันสามารถแยกชัดเลยว่าน้ำจริงๆน้ำเสียมันมีบริบทน้ำเสียด้วยแต่หลังตอนเนี้ย มันจะมีน้ำที่เป็นน้ำจากเขาเนี่ยมันจะเป็นน้ำคล้ำสีคล้ำนะคุณวิชาญบางคนเข้าใจว่ามันเป็นน้ำเสียทั้งหมด
ครับ
อันนั้นจะเป็นประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงกันแต่ผลที่การวิเคราะห์มันจะส่วนใหญ่น้ำจะเป็นน้ำด่างประมาณ 8.5 8.8 นะครับถึง 9 ซึ่งเป็นน้ำที่ส่วนใหญ่ก็เป็นของเรื่องสบู่ที่เป็นน้ำด่างนะครับ
ครับ
แต่น้ำจากคลองที่ล้างตอนนี้คือตะกอนเนี่ยมันก็ดำเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ไปดูที่น้ำใสก็จริงแต่ภาพมันจะเป็นสีดำอย่างนั้นมันเป็นน้ำ
ครับ
ตามธรรมชาติแล้วครับ
ครับ อาจารย์ครับเรื่องเล็กๆเรื่องเล็กๆที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งผมเห็นสงขลาเนี่ยนักตกปลาเยอะและสงขลากำลังก่อตั้งสมาคมตกปลาเชิงนิเวศด้วยแต่ว่าปัญหาหนึ่งคือผมเห็นเยอะมากนักตกปลาไปตกที่ไหนแล้วขยะเต็มไปตกสะพานปากรอก็ทิ้งขยะไว้เต็มสะพานปากรอมาตกสะพานที่บางกล่ำคลองรอหนึ่งเนี่ยก็ทิ้งขยะเป็นปัญหาไว้เต็มไปหมดเนี่ยอาจารย์ปัญหาเล็กๆนี้แต่ความจริงแล้วมันใหญ่มากเนี่ยอาจารย์ในฐานะที่กำลังปลุกปั้นสร้างสมาคมตกปลาเชิงนิเวศตกปลาเชิงอนุรักษ์ของจังหวัดสงขลาจะวางแนวแก้ปัญหานี้ให้มันเป็นรูปธรรมได้อย่างไรให้นักตกปลามีวินัยไม่ทิ้งขยะรักธรรมชาติจริงๆเนี่ยครับ
ครับ ประเด็นนี้เขาเป็นประเด็นปัญหาของนักตกปลาซึ่งเป็นวินัยนะครับแล้วก็ในกลุ่มของสมาคมที่เราคุยกันเนี่ย แอดมินตกปลาที่อยู่ในกลุ่ม 30,000 กว่าคนเนี่ยเวลาไปไหนการให้ข้อมูลพวกนี้ผมรู้สึกว่าเขาเริ่มกันหนักขึ้นนะครับต่างคนต่างติต่างเตือนซึ่งกันและกันในการแก้ปัญหาพวกนี้ หลายพื้นที่กำลังแก้ปัญหาพวกนี้อยู่บนโดยเฉพาะบนสะพานนะครับไม่ว่าจะเป็นสะพานปากรอสะพานตินสะพานต่างๆที่เป็นจุดตกปลาเนี่ยสะพานรอหนึ่งพวกนี้ แล้วก็หลายพื้นที่โดยเฉพาะชายฝั่งนะครับ หลายกลุ่มตอนนี้เราพูดคุยกันในกลุ่มว่าให้นักตกปลาเรื่องขนาดพวกนี้ก็มันเป็นภาพของนักตกปลาคุณทำเรื่องอนุรักษ์เนี่ยคุณทำเรื่องกิจกรรมพวกนี้แต่เวลาคุณไปตกปลามันสร้างจิตสำนึกพวกคุณเพราะงั้นเนี่ยมันก็ค่อยดีขึ้นผมเชื่อว่าแอดมินพยายามแก้ปัญหาพวกนี้ที่จะถ่ายทอดสื่อสารให้นักตกปลาตระหนักครับคุณวิชาญเวลาคุณไปตกปลาเนี่ยมันต้องเอาของทุกอย่างที่คุณเอาไปกลับมาให้ได้
ครับ
เป็นภาพที่เราคุยกันอยู่ครับคุยกันแทบกันทุกคืนครับพี่วิชาญ
ครับ
ว่าจะแก้ปัญหาพวกนี้ยังไงอยู่ครับ
ตอนนี้โครงการเร่งด่วนที่อาจารย์ทำเพื่อที่จะรับการท่องเที่ยวชุมชน หลังโควิดซาที่เราจะเปิดสงขลาก็15 ธันวาก็เปิดแล้วล่ะนะครับอาจารย์ เขาเรียกว่าพื้นที่เร่งด่วนที่จะเปิดตัวท่องเที่ยวชุมชนที่อาจารย์ ทำอยู่ในขณะนี้พื้นที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้เราวางจริงๆต้องขอบคุณผอ.ราชตะนะครับผอ.ท่องเที่ยวกีฬา จังหวัดสงขลาเนี่ยที่ให้ผมในการขับเคลื่อนเรื่องทะเลเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนชายฝั่งนะครับพื้นที่ที่เราเซตไว้ที่เราไปลองทดลองเนี่ยมันจะมีคลองภูมิหนึ่งก็คือคลองภูมิครับ แล้วก็มีโคกไร่ที่เราทำแผนออกแบบและก็กิจกรรมต่างๆเนี่ยให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์มีที่วัดกระ ที่เราทำออกแบบเรื่องถนนที่เป็น street art ครับแล้วก็ที่เกาะใหญ่ แล้วก็ที่ของบ้านปลาหมายเลข 9ที่ สิงหนคร ซึ่งจะให้เกิดคือเราทำกลุ่มที่เราพร้อมก่อนครับพี่วิชาญ เพราะถ้ากลุ่มถ้าชุมชนไม่พร้อมเนี่ยเราเดินไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไป test ทัวร์ไปลงนอนไปเตรียมการเตรียมกระบวนการพวกนี้ให้แต่ละกลุ่มเพื่อให้สามารถเดินได้แล้วก็ของอุโมงค์โครงการที่เทพาของอาม่าก็พยายามทำกระบวนการเพราะ เรื่องกิจกรรมต่างๆเนี่ยเรื่องการเซ็ตค่าใช้จ่ายพวกนี้เราออกแบบให้แต่ละกลุ่มเนี่ย ค่อยๆทำแล้วก็พร้อมที่จะเปิดเมืองที่จะเปิดร่วมกันในหลังจากที่สงขลาเปิดเมืองครับพี่
ครับผมครับขอบคุณ
เตรียมการกันอยู่ครับเตรียมการอยู่ต่อเนื่องครับ
ครับ ครับขอบคุณอาจารย์สายัณห์นะครับมาเล่าสู่กันฟังไว้โอกาสหน้านะครับ มีเรื่องราวดีๆเดี๋ยวค่อยเข้ามาเล่าสู่กันต่อขอบคุณอาจารย์สายัณห์ ทองศรีมากๆครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ได้ครับได้ขอบคุณพี่ช้างครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ฟังครับ